น่ารัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
So in all of our hearts, when a hero is born, we in all of our hearts find the way to believe in our hearts we have strength to endure. So in all of our hearts we
เขาคือครูใหญ่ของคนทำหนังไทยที่เริ่มต้นจากงานกำกับละครโทรทัศน์ก่อนหันมากำกับหนังโรงใหญ่ เป็นนักสร้างภาพยนตร์วิพากษ์วิจารณ์สังคมแบบกล้าได้กล้าเสีย เช่นผลงานเรื่องทองพูนโคกโพ มือปืน เสียดาย และภาพยนตร์ต่อเนื่องหนังใหญ่ฟอร์มยักษ์ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตอนยุทธนาวี ภาพยนตร์ที่คนไทยรอคอย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล และนายทหารผู้รับบทสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้พันเบิร์ต พันโทวันชนะสวัสดี
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ครูใหญ่ของคนทำหนังไทยนะครับ อยู่กับเราตรงนี้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณเบิร์ตสวัสดีค่ะ
นับเป็นพระเดชพระคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมนะครับ ที่
ไม่ได้จะพูดอย่างนั้นเป็นอันขาดเอาขึ้นหัวเลย
หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ทรงมาร่วมรายการนะฮะ
ครับผมเป็นแค่หม่อมเจ้า
ครับ
เขาแค่กรุณาพอ
ผมขออนุญาตงดใช้คำราชาศัพท์นะฮะอ๋อ
ไม่ใช้ก็ได้ครับใช้ก็ได้ครับแล้วแต่คุณ
ครับ ใช่เดี๋ยวพวกผมจะไปไม่รอดนะฮะ สวัสดีผู้พันเบิร์ดนะครับ
ก็กลัวผมไปไม่รอด
เอ่อก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่กนกไม่ใส่สูทให้สุภาพเรียบร้อยหน่อยเหรอคะ
อ่ะสูตรไปไหน
ไหนไหมท่านมุ้ยดุ
สูตรมีฮะ
ก็ไม่เป็นไรครับ
พอดีตัวนี้เป็นเสื้อที่ได้มาตอนแถลงข่าว
อ๋อแล้วครับ
อ๋อ
ตอนอยู่นะฮะ
อ๋อ
ยังไม่ได้ซักเลยฮะ
ตอนสอง
คือ
แล้วตอนสองนั่นน่ะ
ตอนสองฮะท่านท่านดูออกด้วยเหรอฮะ
อ๋อครับเพราะ
เอ้า
อ๋อสัญลักษณ์
ตอนสามเป็นช้าง
อ๋อโอ้โหเนี่ย
อ๋อ
เอ๊ะแล้วตอนสามเป็นเรือผมก็ไม่รู้นะ
เอาท่านท่านอย่าลืมสิคะ <laughs> ท่านลืมก็ไม่รู้จะถาม
อ๋อลบลบ
โลโก้จะต่างกันใน
ใครแล้วค่ะ
คิดอย่างนี้นะพอหลังจากผมตัดหนังเสร็จไม่ใช่ผมตัดหนังเสร็จนะหลังจากบิ๊กเสร็จนะผมไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับหนัง
แต่ละภาค
เรื่องนี้อีกแล้ว
อ้าว
จะมีความรับผิดชอบไปดูดูแลต่อเลย
พอตัดต่อหนังเสร็จปุ๊บขั้นตอนหลังจากนั้น
ผมเข้านอนเลยครับเขาไปนอน
ท่านไม่ดูไม่ไม่ไม่ตรวจตัวอย่างหนังที่จะฉายตามโรงภาพยนตร์เรียกน้ำย่อยอะไรอย่างนี้
แต่ก่อนทำนะเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะ
ครับ
ตอนนี้ก็จบแล้วผมนอน
เพราะว่าตอนที่ยังไม่จบตอนที่ตัดต่อเนี่ย
ดูวิดีโอ ผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
หมายถึงว่าท่านท่าน
คือทุ่มให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นอนนะผมแทบจะไม่ได้นอนเลยคือจริงๆแล้วสามเดือนสุดท้ายเนี่ยนะเป็นช่วงที่
ได้หลับได้นอน
ก็ผมกลับมาตอนช่วงนี้คือช่วงดูข่าวพอดูข่าวเสร็จก็ได้หลับได้หน่อยหนึ่งนะฮะ
ครับ
แล้วก็สิบเอ็ดโมงคนต้องไปละเพราะว่าเที่ยงเขาต้องนัด ประชุมกับพวกกองถ่ายนะวางมุมวางไฟวางอะไรต่ออะไรเพราะว่าถ้ามันมืดปั๊บมันวางไม่ได้ละ นะ
อืมฮะ
มันจัดไฟไม่ได้
แล้วแล้วท่านกลับมาถึงบ้านท่านต้องดูข่าวเหรอคะทำไมท่านไม่รีบนอนไปเลยอะคะ
ครับ
ไม่ไม่ต้องดูคุณกนกก็ได้นะ
อืม
มันมันเคยนะครับมันเคยมันเคยว่ามันมันดูทุกวันก็ดูทุกวันนะฮะจริงๆแล้ว
คะ อ่า
ก็ถ้าเผื่อถ่าย ฉาก กลางคืนนะฮะข่าวนี่มันเป็นเป็นนาฬิกาปลุกของผม
อ๋อ
อ
อ๋อื
ม
ท่านดูทุกช่อง
ฮะทุกช่องนะฮะ
อ๋อ
ดูทุกช่องดูหมด
ดูทุกช่องฮะจริงๆฮะ
นอนนอนวันละสามชั่วโมงในแง่สุขภาพร่างกาย
สามสี่ชั่วโมงครับ
ท่าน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 ไหวเหรอครับสามสี่ชั่วโมง
เอ่อคืออย่างนี้นะผมมีความหวังไว้ว่าผมผมปิดกล้องปั้งผมจะนอนแล้วก็ไม่ลุกเลย
อืม
แล้วนี่ผมเพิ่งลุกเป็นครั้งแรก นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ความจริงเท่าไหร่นักเพราะว่าผมเพิ่งลุกไปงานศพ
อืม
อยู่สามวัน
อืม
ไปงานเพรสหนึ่งวันแต่ก็ไปช่วยแค่ชั่วโมงเดียว
อ๋อถ้างานจำเป็นจริงๆเนี่ยไม่ลุกเลยถ้าไม่ใช่งานจำเป็นจริงๆไม่ลุกเลย
ไม่รู้ครับผมนอนดูทีวีผมก็ปืน วิดีโอมาเยอะเลย
อ่า
เอ็น ซี ไอ เอส เดี๋ยวผมเพิ่งดูจบแปดซีซั่น รวด
อ๋อ ซี เอส ไอ
เอ็น ซี ไอ เอส ครับ
อ่ะฮะอันอันไหนคะ
Navy Criminal Investigation Service ครับอันนี้เป็นของเก่า
อ๋อ อ๋อคนละอันกันอืมอืม
อืม
ตอนนี้มันมาถึงตอนซีซั่นแปด นะครับ
ท่านดูครบหมดแล้ว
ที่ฟ็อก
ท่านท่านมุ้ยติดซีรีส์
ดูครบหมดแล้วครับ
โอ้โห
ซีรีส์
ดูตั้งแต่ซีซั่นแรกไปเลยแล้วตอนนี้ก็ดู Clyde เอ็กซ์ วาย ตอนนี้ก็ดู Clyde เอ็กซ์ วาย ตอนนี้ก็ถึง ด้านบทแล้ว
คือเวลาท่านตื่นคือตื่นขึ้นมาดูหนัง
ก็ดูหนังกันดูไปหลับไป
มา
โอ้
เดี๋ยวเรื่องตื่นเช้านี่ผู้พันเบิร์ดคงจะได้ทราบดีว่าท่านมุ้ยตื่นเช้าแค่ไหนใช่ไหมคะ
เช้าครับก็ความหมายที่ท่านหมายถึงเนี่ยหมายถึงว่าพอท่านตัดหนังเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะตั้งชื่อภาพยนตร์หรือว่าโปสเตอร์ที่ออกมาเนี่ยคือท่านไม่รู้เรื่องเลย คือท่านทำหนังอย่างเดียวถ่ายทำถ่ายจนเสร็จหมดหน้าที่แล้วคือมันหน้าที่ใครหน้าที่มันแล้วครับหลัง
อ๋อ อ๋อ
อืม
จากนั้นเนี่ยชื่อภาพยนตร์ชื่อตอนชื่ออะไรเงี้ย
ครับ
ท่านก็จะเอาเอาเอาตอนนี้เหรอชื่อตอนนี้เหรอหรือว่าเอาโปสเตอร์เป็นแบบนี้เหรออย่างนี้
ไม่รู้เลยครับ
หมายถึงว่าภาคสาม
ผมยังไม่เห็นเลยครับโปสเตอร์
ยุทธนาวีเนี่ย
ครับ
ยุทธนาวีเนี่ยท่านท่านมุ้ยก็ไม่ได้เป็นคนตั้งเหรอครับ
ไม่ได้ตั้งครับ
แล้วต้องมาขออนุญาตท่านไหมฮะว่าจะใช้
ไม่เคยขอครับ
โปสเตอร์หนังตัวอย่างท่านก็ท่านก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ดูก่อนเลย
ไม่ได้ดูก่อนครับ
เอ๊ะแล้วแล้วท่านมีอาจจะมีขัดเคืองบ้างไหมคะเวลาออกมาโอ้
อ๋อ
โอ้ขัด
โหมัน
ไม่
เคืองครับ
มันไม่ได้วาย
ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมถึงเรียกบริษัททำเนี่ยเรียก
แต่มันออกไปแล้ว
ดรเฮด
อ๋อออกไปแล้วค่ะ
ผมต่อท้ายด้วยเค
อืม
เค
ครับดรเฮดเค
อ๋อ อ๋อครับอ๋อครับ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
ค่ะ
ยุทธนาวีชื่อนี้ท่าน
ยุทธนาวี
ท่านมุ้ยโปรดไหมฮะ
ไม่โปรดครับเพราะจริงๆยุทธนาวีเนี่ยมันตอน หลังจากหลังจากยุทธหัตถี
อ๋อ
คือหลังจากยุทธหัตถีแล้วเนี่ยนะครับคือผู้ที่ตามพระนเรศวรไม่ทันเนี่ยนะ ท่านจะจับตัดหัวหมด
อืม
จนสมเด็จพระนรัตน์วัดปากแก้วเข้ามาเข้าเฝ้าขอบิณฑบาต
อืม
โอเคเอาตกลง แต่ไปตีวังตะนาวศรีให้ได้ แล้วเรือไทยเราเนี่ยสามร้อยลำไปสู้เรือพม่าอีกสามร้อยลำที่ทะเลอันดามัน
อืมนี่คือยุทธนาวี
นั่นคือยุทธนาวีจริงครับแต่ว่าเราไม่มีในหนัง
อืม
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าที่ที่ไล่ตามพระยาจีนยันตุเนี่ยใช่อันนี้เกิดก่อน
คืออันนี้เป็นอะไรที่คุยกันไว้นานแล้วนะฮะเพราะว่าเราได้มีแต่ทางบกเราหารู้ไหมว่าในสมัยพระนเรศวรเนี่ยการสู้ทางน้ำเนี่ยมันพอๆกับทางบก
โอ้ไม่รู้เลย
อย่างเป็นต้นว่า
ไม่ไม่รู้
พ <coughs> ญาประสิมเนี่ยนะฮะ
ไม่รู้เลยค่ะ อืม
ยกกองทัพมาแล้วเนี่ยพระนเรศวรท่านยกกองทัพให้ ให้ออกยา ออกยา
จักรีศรีองครักษ์ครับ
จักรีศรีองครักษ์กับพญา พญาอะไรเดี๋ยว คนแก่มันก็จะหลงหลงลืมลืมนะ ให้ พญาพระคลังนะฮะซึ่งเป็นเป็นฝรั่งนะ
ครับ
ยกกองทัพไปดักรออยู่ที่ อยู่ที่ อยู่ที่สุพรรณนะฮะ รอจนกระทั่งกองทัพของพญาประสิมเข้ามาเข้าทางปืนแล้วก็ยิงระดมยิงใส่ทำให้กองทัพพญาประสิมเนี่ยแตกหนีล่นไปถึงเขาพญาแมน
นี่คือทางเรือใช่ไหม
อ่ะครับทางเรือฮะ
ที่ยิงเนี่ย
ใช้เรือยิง
อืม
อ่า
ถ้ามวยเนื่องจากว่าหนัง
ความจริงเราก็นั่งศึกษาอยู่พอสมควรทีเดียวเลยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเราถามว่าเอ๊ะไปตีกันที่ ที่สุพรรณเนี่ยเป็นยังไงได้นะฮะเพราะว่านายพงศาวดารบอกว่าจาก
ท่านมวยดูเอง
จากสุพรรณเนี่ยนะ <laughs> เอาให้ดูได้
ไม่ดู
ให้ดูเอง
ให้ดูได้ให้ให้ดูได้ครับ
ผมขออนุญาตถือให้ครับ
ครับครับเชิญ คือจากสุพรรณเนี่ยแล้วนะนะ มันไม่ได้เพราะฉะนั้นพญาจักรีศรีองครักษ์เนี่ย
แผนที่
ต้องไปตีกันข้างบนนี้ที่แถวสามชุก เพราะว่าจะหนีไปที่ราชสิงห์แล้วจากราชสิงห์นี่ไปเขาพญาแมนแล้วจากเขาพญาแมนนี่ตีออกพม่า
เขาพญาแมนนี่จังหวัดอะไรฮะ
เขาพญาแมนนี่ก็อยู่อ่าง อู่ทองนะครับ นะฮะแต่นี้เราจะเห็นว่าเป็นเป็นแม่น้ำตลอดสายนะอันนี้แม่น้ำจระเข้สามพันนะไปลงที่แม่น้ำ แม่น้ำคอย <laughs> แม่น้ำเนี่ยมันจะขึ้นไปเหนือแล้วก็แยกลงไปน้ำสุพรรณอันนี้เป็นสิ่งที่เขาโต้เถียงกันตลอดว่ายุทธหัตถีที่ไหนจริงๆแล้วกองทัพของพระนเรศวรเองเนี่ยก็ต้องมาแนวนี้เหมือนกันมันยุทธหัตถีตรงนี้ ตรงนี้ฮะตรงนี้ก็คือตรงที่ เจดีย์ยุทธหัตถี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะไปถ้าเกิดตามพงศาวดารแล้วเนี่ยต้องหนีไปทางราชสีห์ นะราชสิงห์อยู่ตรงนี้แล้วจากราชสีห์นี่ลงมา เขาพญาแมน
ครับ
อันนี้คือเป็นเส้นตรงลงมา อันนี้คือยุทธนาวีครั้งแรกที่ที่ที่ ที่เห็นนะฮะ
อืม
แล้วอันนี้พญาจีนจันตุเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะเป็นยุทธนาวีที่เล็กมาก แต่อันที่สองก็คือว่าท่านเอาเรือเข้าไปยิงค่ายของ
อืม
นันทบุเรง
อืม
เอาเรือเข้าไปตีค่ายของนันทบุเรง
ครับ
แล้วก็ไปยิงค่ายของ อันนี้ก็ใหญ่ฮะ ค่ายของ ของอุปราชานะฮะที่
อืมพระมหาอุปราชา
อุปราชา
ทางเรือหมดเลยนะฮะที่ท่านพูดเนี่ยนะ
ท่านใช้เรืออันนี้ใช้เรือฮะตอนนี้เราก็ถามตัวเองว่าท่านใช้เรือยังไงเนี่ยเมื่อไอ้เรือเรือพระที่นั่งเนี่ยนะมัน
อย่างที่เราเห็น
มันสู้ได้เหรออย่างที่เราเห็นนะฮะ
คือเรียวๆยาวๆใช่ไหม
ครับแต่ว่าเรือพระที่นั่งเนี่ยมันมีปืนใหญ่นะฮะลำหนึ่งนี่ปืนใหญ่กระบอกนึง
อยู่ที่ด้านหน้า
อืม
ด้านหน้าฮะก็ไปดูได้ฮะตอนนี้
อืม
ไอ้เรือเนี่ยนะฮะมันเป็นเรือที่คล่องมากที่อยู่ในแม่น้ำนะฮะเหมือนกับวอร์แคนู
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่นี้ว่าอย่างเรือใบของ อย่างของพญาจีนชั้นโตเนี่ย จะหันมายิงเราเนี่ยนะต้องหันข้างให้
อืม
ใช่ครับ
จนมีลมเนี่ยไม่มีทางหันได้ นะครับแต่เรือของพระนเรศวรเนี่ยถ้าเกิดเราไป หกสิบลำเนี่ยก็มีปืนใหญ่ทั้งหกสิบกระบอก
อืม
นะฮะเทียบกับของพญาจีนซึ่งมีปืนใหญ่แค่สิบกระบอก นะภายในหกสิบกระบอกเพราะฉะนั้นพญาจีนก็ต้องหาทุกวิธีที่จะ เอาตัวรอดแต่ปัญหาคือ
ท่าน
ครับ
ว่าในเรื่องอ่านเนี่ย
ท่านท่านท่านมุ้ยท่านมุ้ยรู้ละเอียดไปไหมคะพี่กนก
อันเนี้ย ครับ
ท่านมุ้ยฮะเนื่องจากว่ามีหลายท่านยังไม่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ฉะนั้นเวลาท่านเล่าท่านกรุณาอย่าส
ท่านจะบอกหมดค่ะ
ไอ้บอกหมดก็เอาเอา
ปอยนะฮะ
นี่นี่สั่งผู้กำกับเลยนะ
เรื่องอื่นสิ
สั่งผู้
ไม่เป็นไร
พวกเรา
กำกับ
ครับก็ไม่รู้นี่คุณบอกว่าให้ไปไม่บอกแต่คุณขายอยู่เจ๋งๆอยู่นี่
ก็ระวัง
ไม่กักไงไม่กัก
เป็นบางส่วน
คือเราจะถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะเพราะว่าอยากจะให้ท่านไปดูเองเพราะเพิ่งเข้า
เขาเพิ่งเข้า ใช่ค่ะ
กินข้าว
แต่คนชมเยอะมากนะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะ
นะครับ คนด่าก็เยอะนะ
เดี๋ยวขอขอหนังสือเล่มนี้นี่ที่ท่านมุ้ยแบกมาด้วยนี่คือต้องเอาติดตัวตลอดเลยเหรอคะ
ครับ ไม่ครับเพราะว่าจะมาที่นี่ไงผมความจำชักเสื่อมนะ
อันนี้คือเป็นหนังสืออะไรคะท่านเป็นบท
ผมคนแก่แล้ว
ที่ไม่ใช่
อันนี้ผม
หนังหรือ
บทภาพยนตร์
เขียนขึ้น
ว่าอะไร
ใช่ไหม
มานะเรียกว่าเรียงร้อยประวัติศาสตร์คือเพราะว่าพงศาวดารทั้งหมดเนี่ย มารวมกันแล้ววิเคราะห์นะฮะทั้งของไทยของพม่าของ ฝรั่งเนี่ยมารวมๆกัน
วิทยานิพนธ์
โอ้โห
เป็น
นะฮะแล้ว
ทุกอย่างของหนังเรื่องนี้อยู่ในนี้หมดเลยเหรอครับท่าน
ซึ่งผมก็ได้อ่านนะ
สำหรับตอนนี้
ต้องทีมงานต้องอ่านด้วย
ตอนสาม
อ๋อ
ก่อนเข้ารายการท่านมุ้ยบอกว่าเนี่ยเป็นเป็นคู่มือให้ทีมงานซึ่งผู้พันเบิร์ดบอกว่าผมก็ต้องอ่าน
ตอนสาม
อ๋อเหรอฮะ
นะฮะมันก็แบบว่าอันนี้คือพระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐหลวงของพม่าของ
ต้องสอบไหมคะผู้พันเบิร์ด อ่า
ฝรั่งของใครต่อใครเนี่ยแล้วก็มาใส่รวมกันตามพศ
แล้ว
ครับ
นะฮะ
แล้วทำไมทำไมอย่างนักแสดงต้องอ่านด้วยคะ
เออทำไมนักแสดงต้องอ่านฮะท่าน
ก็ควรจะรู้นะว่าพระนเรศวรนั้นทำอะไรยังไงนะฮะ
คือแบบต้องรู้ละเอียดจุดที่ตั้งอะไรมาที่ไหนเลยเหรอคะ
ควรจะรู้นะฮะอย่างน้อยที่สุดก็ต้องรู้
เพียงแค่ท่านมุ้ยบรีฟเฉพาะนักแสดงที่จะเฉพาะฉากนั้น
เฉพาะฉาก อืมอืม
ไม่พอใช่ไหมฮะ
อ่าก็ควรจะรู้ background บ้างนะฮะ
ทุกคนที่รับบท
ไม่ทุกคนฮะใครอยากจะรู้ก็รู้อยากจะมาอ่านก็อ่านได้ผมไม่ว่าอะไรกันเพราะว่าคิดไปแล้วเนี่ยนะ
อ๋อ
ภริยาผมก็จะพิมพ์ขาย
อืม
นี่อีกเล่มหนึ่งใช่ไหม
เล่มนี้ฮะอีกเรื่อง
นี่ยังไม่พิมพ์ใช่ไหม
อ๋อ
เจ้าได้พิมพ์ครับ
อ๋อเพราะมีอยู่เล่มหนึ่ง
ผมกำลัง
แอมแอมหยิบ
ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมพิมพ์มาหลายเล่มแล้ว
เอ้าเขางงกันหมดแล้วแอมใครเนี่ย แล้วแล้วผู้พันเบิร์ดอ่านแล้วแล้วมีส่วนอะไรกับการแสดงอะคะ
เพราะของผมเนี่ย มีครับผมผมศึกษาวิธีการของพระนเรศวรเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ศึกษาผ่านคนเล่าว่าพระนเรศวรเป็นยังไงครับ
ครับ
อืม
ผมศึกษาบริบทแวดล้อมด้วยว่าคนอื่นพูดถึงยังไงคนอื่นรู้สึกยังไงบ้างเพื่อจะออกมาเป็น character ของพระนเรศวร
อืม
เหรอฮะ
แวดล้อมแวดล้อมทางสังคม แวดล้อมทางการปกครองทั้งหมดนะครับ
จากประวัติศาสตร์เลย
ใช่ครับอันนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ผมว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งกับการที่เวลามีคนถกเถียงกันว่า
อ๋อ
ทำหนังออกมาไม่ตรงประวัติศาสตร์ จริงๆตรงหรือไม่ตรงเนี่ยผมว่ามันจะเป็นการศึกษาประวัติศาสตร์แบบ แยบยล
อืม
ผมเองผมก็คิดว่าหนังไม่ตรงเนี่ยผมก็สงสัยพอสงสัยปั๊บผมก็จะไปอ่านเพิ่ม
อืม
อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อถกเถียงที่ดี
ครับ
อืม
พอเวลาคนเนี่ย
ครับ
พูดไม่ตรงกันเนี่ยก็อย่างอย่างจริงๆที่ตรงมันเป็นยังไงก็ไปอ่านเพิ่มเติมนะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อันนี้จะดีมาก
ครับแล้วก็ลงมาในในใน
มี
พันทิปลงตรงนี้นะฮะ
อืม
ครับ
ก็เขากังขาซึ่งว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
ถือเป็นกุศโลบายที่แยบแยบยล
อ๋อ
บางคนก็ก็
ครับ
ว่าประวัติศาสตร์เป็นยังไง
ออกมาเลยบอกว่านี่มันต้องไปอย่างนี้อย่างนี้นะปืนยาวเป็นไงบอกว่าก็ดีนะเพราะว่าจริงๆแล้วนะถ้าเผื่อผมไม่ทำหนังเรื่องนี้ก็ไม่มีใครเข้ามากังขา
ครับ
อ๋อ
ทุกคนก็ปล่อยไว้
คือ
ใช่ครับ
ประวัตินะซึ่งผมก็คิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะฮะว่าสมเด็จพระนางเจ้าสมเด็จพระราชินีนาถเนี่ยท่านรับสั่ง ให้ผมทำ
ครับ
หนังชุดนี้
ค่ะ
ครับ
ขึ้นมาเพราะว่า เด็กไทยเนี่ยไม่ค่อยได้รู้ประวัติศาสตร์ไทย
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าผมไม่ทำก็คงไม่มีใครก็ทำ ผมเองก็ไปกราบบังคมทูลบอกว่าผมครับจะทำไม่ไหวไหมครับมันใหญ่เกินไป
อืม
แต่ท่านก็ให้กำลังใจมาตลอดนะแต่ที่ท่านให้มาเนี่ยท่านไม่ได้ไปบอกว่า ทำหนังเพื่อให้คนรักชาติหรืออะไรนะ
ครับ
ท่านเพื่อให้คนรู้จักประวัติศาสตร์นะฮะ
อืมอืม
อืม
ซึ่งมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะเพราะทุกคนคิดว่าเอ้ยดูหนังเรื่องนเรศวรเพื่อให้รักชาติไม่ใช่นะครับ เพื่อให้รู้จักประวัติศาสตร์และให้รู้จักประวัติศาสตร์ที่ ค่อนข้างจะเวลราวนะคือว่าเราใช้ของพม่าด้วยของไทยด้วย
อื
คือว่าผู้
อืม
ม
ที่ช่วยผมเขียนบทเนี่ยนะเป็นอาจารย์จากพม่าสักเกือบครึ่งหนึ่ง
อืม
ครับ
นอกจากดรสุเนศแล้ว
นอกจากดรเดชแล้วครับผมก็มีพวก สยาทั้งหลายแหล่ที่เราไปที่พม่าเนี่ยแล้วก็ไปถกเถียงกันก็ไปคุยกันแล้วก็ไปเดินดูสถานที่ต่างๆด้วยกัน